สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ หนุ่มคงกระพัน official นั้นก็ได้นำเสนอเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ทหาร ที่ปฏิบัติหน้าที่เสียสละเพื่อประเทศชาติมามากมาย วันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจภาคพื้นดินธรรมดานะครับ EP นี้พิเศษสุดๆ เพราะเป็นตำรวจจ้าวเวหา
เครื่องบินทุกชนิดอ่ะต้องทวนลมมันถึงจะบังคับดี ลมตรงนั้นหน้าผาแรงมาก ไปฮอปนิ่งๆเนี่ยเพื่อหาเงี้ยไม่ได้ ผิดท่าก็ร่วงเลย
สมมุติเราไม่เห็นขอบฟ้า
หลงฟ้าไงฟ้าคือดินน่ะ
ก็หงายหลังพลิกอะไรมั่วซั่วไปหมด
ก็เครื่องที่ตกอ่ะเพราะหลงฟ้าเยอะ มุมยิงเนี่ยมันต้องนักบินต้องช่วยกด90องศาอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าเอาซ้ายเข้ากับปืนซ้ายก็ยิง เมื่อกี้เราเห็นข้างบนอ่ะมันอย่างหนึ่งเพราะว่าเห็นข้างล่างอ่ะมีคนอยู่ แต่หมวกเนี่ยดาวแดง เป็นไฟไหม้ตึกผมว่าครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะ
Guinness Book World Record บันทึกไว้ว่าการช่วยเหลือคนในเหตุอัคคีภัยครั้งนี้โดยใช้คอปเตอร์เนี่ย
ผมเอาลงไปได้75คนอ่ะ ก็อตอาร์มี่เนี่ยเขาก็ขอให้นำเฮลิคอปเตอร์ไปส่งเขาที่ชายแดน
ในเครื่องบินลำนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นลักษณะเอาปืนจี้ให้ขับ
ถูกต้องพอเราเข้าไปอยู่ในหุบเนี่ยแล้วมันก็ยิงไม่ให้โงหัวเลยเอาเครื่องไปช่วยก็ยังช่วยไม่ได้ติดอยู่3วันอ่ะ
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์ ได้ของแท้ ได้ทำบุญ ได้สนับสนุนช่องเรา ร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่นี่ ผมขอเรียกท่านว่าเป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์ของกรมตำรวจมือหนึ่งนะครับพลตำรวจตรีสนธยาเขียวสลับสวัสดีครับ
ดีครับ
ขอบคุณพี่สนธยาขออนุญาตเรียกพี่สนธยานะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติหนุ่มคงกระพัน official บอกเลยว่าเป็นคนที่ทำงานเบื้องหลังปิดทองหลังพระ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่าเรื่องราวนี้ให้กับสื่อเลยนะครับ น้อยมาก จริงๆ เรื่องราวของตำรวจเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยเรามีกองบินตำรวจด้วย เราจะเข้าใจว่าตำรวจเนี่ยก็จะมีหน้าที่ภาคพื้น จับผู้ร้ายดูแลทุกสุขของราษฎรเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะ
ครับ
หน้าที่ของกองบินกรมตำรวจเนี่ยทำอะไรพี่
หน้าที่ของกองบินตำรวจก็
ตอนนั้นเนี่ย ครับ
คือสนับสนุนกรมตำรวจ
ครับ
และกระทรวงมหาดไทยมหาดไทยเนี่ยตามจังหวัดต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็จะมี ผู้ว่าเนี่ยขออนุญาตใช้ได้ผู้การจังหวัดสมัยนั้นไม่มีผู้การจังหวัดมีแต่ผู้กำกับจังหวัดกองบินตำรวจเนี่ยมีหน่วยงานย่อยจากรามอินทราเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยแม่เนี่ยมีหน่วยย่อยอยู่22หน่วยทั่วประเทศมีตั้งแต่ภาคเหนือยันภาคใต้มี22หน่วยอย่างเชียงใหม่เงี้ยก็จะดูแลลำปางดูแลแม่ฮ่องสอนดูแลอะไรเงี้ย 2-3 จังหวัดหน่วยหนึ่งก็จะดูแล
ครับ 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 ครับ
2-3 จังหวัดก็จะมีอยู่ทั่วประเทศนะฮะ
ครับพี่สนธยาครับเล่าให้เราฟังเลยว่าเข้ามาเป็น นักบินของกรมตำรวจได้อย่างไรสมัยเด็กเรียนที่ไหนอะไรยังไงครับ
สมัยเด็กๆก็เป็นคนกรุงเทพครับ
ครับ
เกิดที่ในกรมทหารฮะบางซื่อกรมทหารม้าที่3รักษาพระองค์
ครับ ครับ เป็นลูกทหารม้า
เป็นลูกทหารม้าครับ
โอ้
ครับก็เรียนชั้นประถมเนี่ยเมื่อก่อนมีประถม
ครับ ครับ
1 ถึง 4 ใช่ไหม
ครับ
ก็เรียนที่โรงเรียนจอห์นออฟอาร์คแต่ภาษาไทยจะเรียกยอนาดัก
จอห์นดาร์ก
ยอนาดัก
ผมจะรู้จักโยนออฟอาร์ค
จอห์นออฟอาร์ค <laughs> เป็นแม่พระเป็นแม่พระเป็นชื่อแม่พระฝรั่ง
ครับครับ โรงเรียนคริสต์
นะ
ครับ
อยู่ในซอยวัดบ้านยวนนะฮะเรียนถึงประถม 4 ก็มาเข้าเซงคาเบียนชั้นมัธยม
โอเซนคาเบียนนี่เป็นโรงเรียนที่มียอดคนมากมายนะพี่สนธยาก็อยู่รุ่นเดียวกับท่านพัชรวาท
ครับ
ท่าน ปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์
ครับ ครับเซนคาเบียนเนี่ยจะมีคำศัพท์ว่า
ครับ
เซนคาเบียน connection ผู้ใหญ่
ในวงสังคม
ในรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็
นะฮะ
พี่ป้อม
บิ๊กป้อม
พี่ บิ๊กป้อม
<laughs> ท่านเป็นรุ่นพี่เซนคาเบียนเลย
พี่ชายผมเรียนเซนคาเบียนเหมือนกันเป็นห้องเดียวกับท่าน
อ๋อครับก็เรียกว่าเป็นบุคคลสำคัญในประเทศก็เยอะ
ครับ ครับ ครับ
เอ๊ะแล้วเป็นทหารม้าก็ได้มีโอกาสได้เจอพลเอกเปรมไหมฮะ
ท่านเปรมเนี่ยเป็นเจ้านายพ่อผม
อ๋อนั่นไงนั่นไง
ครับ และเด็กๆก็ผมกับ พันตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์
ครับ
ที่เขาเรียกพี่เปียกพี่เปียกในวงการตำรวจนะฮะ
ครับ
ก็วิ่งเล่นอยู่ในบ้านท่าน
โอ
ครับ
้นะก็วิ่งเล่นอยู่ในบ้านท่านนะ
ท่านก็เรียก ครับท่านก็เรียกลูก
เออ ครับ
ลูกมา
ตอนนั้นท่านเป็นนายกยังพี่
โอ้ยยังฮะท่านเป็นแค่เจ้ากรม
ยังนะ อ๋อ
คุม
เออ
ฐานม้ารักษาพระองค์ก็มีที่สนามเป้าม้าเนื้อ
ครับ ครับ ครับ
เกียรติกายนี่ม้าเหล็กรถถัง
ครับ ครับ
ก็เลยได้รู้จักม้าเป็นยังไงรถถังเป็นยังไงเด็กๆก็เล่นอยู่ในรถถัง
ก็เป็นครอบครัวทหาร
ครับ
นะครับ
พอจบเซนคาเบียนเนี่ย ผมก็อยากเข้าโรงเรียนเหล่าเหมือนกัน
นายร้อยโรงเรียนนายร้อย
โรงเรียนในร้อยเตรียมทหารอะไรเงี้ยแต่สอบไม่ติดเพราะเราเรียนไม่ค่อยเก่ง
ครับ <laughs> ครับ ครับ
ช่วงที่คุณพ่อถูกย้ายไปอยู่ที่ศูนย์การทหารราบค่ายธนรัตน์ปราณบุรีเนี่ยผมก็ได้พอปิดเทอมก็ไปเที่ยว
ครับ
หาคุณพ่อเข้าไปวิ่งเล่นอยู่ในค่ายวันเสาร์อาทิตย์ก็คุณพ่อก็พานั่งรถมาที่หัวหินก็ไปเจอ ศูนย์ฝึกการบิน บ่อฝ้าย พ่อก็ถามบอกว่าจบม.6 นี่มาเป็นนักบินไหม
โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมบอก เรามันเรียนไม่ค่อยเก่งอะแต่ถ้าภาคปฏิบัติอย่างนี้มันน่าจะเข้ากับเราอะไรคิดเด็กๆนะ
ครับ ครับเท่นะเป็นนักบินตอนนั้นนะฮะฮะ
ปรากฏว่าเข้าไปถาม
ครับ
ที่สถาบันปรากฏว่าค่าเรียน 350,000
โอ้โหสมัยนั้น 350,000 นะ
สมัยปี 2500 ไม่ถึง 10 มั้ง
โอ้โห
ฮะ
ก็หลายล้านนะผมว่าถ้าเทียบกับเงินปัจจุบันนะ
ปัจจุบันนี้ค่าเรียนนักบินเนี่ย 3.5 ล้าน
นะเห็นไหม
ครับ
เนี่ยประมาณนี้
3.5 ล้าน 10 เท่า
ประมาณนี้แหละ
ครับ 10 เท่าพ่อก็บอกว่า
ครับ
เงินเดือนพ่อก็ 3,000 เองนะ
<laughs> โอ
ตอนนั้นพ่อ้เป็นพันโทเงินเดือนพ่อ
ย
3,000 กว่าเอง
ครับ
ผมบอก ไม่เป็นไรพ่อถ้าดวงมันได้เป็นก็ได้เป็นเราก็ไปตามทางวิถีชีวิตของเราพอดีในกรมเนี่ยมันมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่นะได้มาเป็นผู้อำนวยการองค์การรสพ
ครับ
ซึ่งเป็นนายเก่าพ่อก็เลยไปขอสมัคร ก็เลยได้มาทำงานที่รสพอยู่ตรงย่านพหล ตรงข้ามกับศูนย์ฝึกการบินพลเรือนเขาก็มีรับสมัครนักเรียนที่จบมศ
ครับ
.5 ให้เข้ามาสอบชิงทุนเป็นช่างเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์
นะ
ของเป็นทุนของตำรวจ
ครับ
ผมก็เลยมาสอบ ก็สอบได้เขารับ16อัตราผมก็อยู่ใน16คนนั้น
อืม ครับ เอาละครับจากเจ้าหน้าที่นะฮะองค์การคลังสินค้า
ครับ
พอมีสอบชิงทุนเพื่อให้เข้าเป็นช่างเฮลิคอปเตอร์
ครับ ครับ
ของกรมตำรวจ
ครับ
ก็มาสอบติด1 ใน 16คราวนี้ได้เข้าเป็นตำรวจแล้ว
ต้องมาเรียนก่อนนะ2 ปี 7 เดือน
ต้องมาเรียนก่อนนะฮะต้องมาเรียนก่อน
ครับ แต่ทำสัญญา
ครับ
ว่า
ถ้าจบ
ต้องจบต้องไปทำงานให้ ตำรวจ8 ปี
ใช้ทุน
ใช้ทุนนะ
โอ้8 ปี
ครับก็มาเรียนอยู่2 ปี 7 เดือน
ครับ
พอสำเร็จก็ ไม่ยังไม่ได้บรรจุฮะ
ครับยังไม่ได้บรรจุอีกเหรอ
รออยู่อีกปีกว่า
ฮะ
รอบรรจุเป็นตำรวจเนี่ยอีกปีกว่า
เอาแล้วช่วงปีกว่า
เดินเรื่องเดินเรื่องเดินเรื่อง
แล้วช่วงปีกว่านั้นทำอะไรพี่
ก็ไม่ได้ทำอะไรมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราไปเร่งรัดฝ่ายบุคลากรของตำรวจนะว่าเออเราจบมาตั้งนานแล้วทำไม
อืม ครับ ครับ ครับ
ยังไม่ได้บรรจุอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ผู้การกองบิน
ครับ
ตอนนั้นคือ พลตำรวจตรีพิชิตลักษณเวชท่านก็บอกว่าไอ้พวกนี้มันฟิตจริงนะ อยากเป็นตำรวจจังอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลย ให้มาฝึกงานช่างมาทำงานเลย
ครับ
แล้วก็มีเบี้ยเลี้ยงให้
อ่า
ก็หายใจได้อะไรเงี้ย
อ่า ก็ได้เริ่มทำงานละครับ
ครับ หลังจากนั้นน่ะที่บอกว่าปีกว่าเนี่ยก็ได้รับการบรรจุเป็นพลสำรองพิเศษ
ครับ ครับ
กินเงินเดือน750
ประมาณปีอะไรพี่
2519
2519 750นี่ผมว่าไม่เบานะอยู่ได้นะ
ก็พลตำรวจนะ
อ๋อนะฮะเอาละครับ
ก็ พอได้
พอได้นะครับพี่
ครับได้รับการแต่งตั้งครั้งแรกเนี่ยก็ดีใจครอบครัวก็ดีใจ
ครับ ครับ
คุณพ่อก็ดีใจเพราะคุณพ่อเป็นทหารพ่อบอก
ครับ
ทิศทางที่เราคุยไว้แต่เด็กเนี่ย
ครับ
มันก็
เริ่มเข้าทางนะ
เริ่มมาครับ
เรื่องราวของการเป็นช่างเฮลิคอปเตอร์เนี่ยพี่ต้องเรียนรู้ต้องทำอะไรบ้างฮะเป็นช่างเฮลิคอปเตอร์เราต้องซ่อมอะไรพี่
สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เครื่องบินเนี่ยมีค่า
ครับ
มีราคาตำรวจไม่สามารถซื้อได้นอกจากบริจาค
ครับ ครับ
จากอเมริกาจากยูซ่อม
ครับ
นะ ก็คือเครื่องบินเนี่ยมันจะแบ่งเป็นแผนกแผนก
ครับ
ก็จะมีแผนกเครื่องยนต์
ครับ
แผนกโครงสร้างลำตัว
ครับ
ช่างประจำเครื่อง
ครับ
ซึ่งต้องติดไปกับเครื่องผมก็ได้รับการบรรจุเป็นช่างประจำเครื่อง
เอาสิ
เฮลิคอปเตอร์
ได้บินนี่
ครับ
ครับ
ฟิตมาก
<laughs>
ที่หน้าโรงเก็บเนี่ยท่านผู้การพิชิตลักษณะเวชผู้การคนแรกของผมเนี่ยก็
ครับ ครับ
จะเขียนตัวหนังสือใหญ่ๆว่า
ครับ
เราจะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา
อืม
ซึ่งสมัยเราเข้าเป็นตำรวจใหม่ๆเราก็ ยึดถือเรื่องพวกนี้
ครับ
ครับพอบรรจุก็ ไปทำงานได้สัก2 เดือนนะด้านช่างเฮลิคอปเตอร์เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็มีภารกิจที่ต้องนำเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่ง
ครับ
ไปส่งให้กับหน่วยบินตำรวจทุ่งสงเครื่องตัวนั้นใหม่เอี่ยมมาจาก บริษัทเบลเลย
ครับ
ใหม่เอี่ยมเลยซึ่งก็ทราบว่าจะเป็นพระราชพาหนะของ องค์เจ้าวิภาวดีรังสิต คืออยากขึ้นเครื่องอ่ะ
ครับ
อยากขึ้นเครื่องเพราะมาเป็นช่างเครื่องเลยยังไม่ได้ขึ้นเครื่องสักทีอะไรเงี้ยได้แต่ซ่อม
ครับ ครับ
แล้วก็ขึ้นเครื่องที่เขาซ่อมแล้วลองเครื่องเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ด่าอะไรเงี้ย
ครับ ครับครับ
ผมก็เอาเครื่องไปส่งว่าจะกลับ
ที่ทุ่งสงนะฮะ
ที่ทุ่งสง
นครศรีธรรมราช
ครับขณะบินไปถึงหัวหินเนี่ยตำรวจส่งกำลังบำรุงทางอากาศหรือเรียกสอตรเนี่ย
ครับ
ก็ปะทะอยู่ที่ป่าละอู
โอ้ในยุคนั้นนะท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าในปีพศนั้นเนี่ย
ในยุคนั้นนะ ครับ
2510 กว่า
20
2520 ประเทศไทยเรายังมีกลุ่มที่เรียกว่าผกค
เราเรียกว่าความคิดต่างดีกว่า
อ่ะ ในยุคสังคมยุคนั้นก็มีคนที่เห็นต่าง
<laughs> เห็นต่าง
แล้วก็เข้าป่าไป
ครับ
ที่เราเรียกกันว่า กลุ่มคอมมิวนิสต์
คอมมิวนิสต์ใช่
นะครับกลุ่มคอมมิวนิสต์ก็จะกระจายตัวอยู่ตามป่าทั่วประเทศ
ใช่
ก็จะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ภาครัฐนี่แหละ
ครับ
นะฮะก็หลายท่านก็มาออกรายการผมไปแล้วล่ะนะฮะก็พูดคุยเรื่องของแนวคิดในอดีตนะฮะในอดีต
ครับ ครับ
ซึ่งก็มีความอันตราย นะฮะเล่าให้ฟังนิดนึงคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ get เอาละครับต่อเลยครับ
ครับ เสร็จแล้ว บินยังไม่ถึงทุ่งสงแล้วก็เข้าปะทะอยู่แถว ทุ่งใหญ่ ห้วยสัตว์ใหญ่เนี่ยครับ
แถวแก่งกระจานเพชรบุรีฮะ
แต่ถูกแล้ว
โอ้
ก็ยิงกันอุตลุดก็มีคนตำรวจเจ็บ
ครับครับ ครับ
ก็เลี้ยวลงไปช่วยก่อนช่วยก็อยู่ 2-3 เที่ยวเอาคนเจ็บมาส่งเรียบร้อยก็เดินทางต่อไป
ครับ
ทุ่งสง
ครับ
พอไปถึงทุ่งสงเนี่ย ก็คิดว่า รุ่งขึ้นก็ต้องเดินทางกลับโดยพาหนะอื่นพอเราเครื่องไปส่งก็จะกลับรถไฟ
ครับ
รถบขส.อะไรเงี้ยสมัยก่อนนะ
ครับ
ปรากฏมีคำสั่งบอกให้อยู่ก่อน เพราะต้องไปสำรวจบ้านพระราชทาน ซึ่งในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย
ครับ
ท่านพระราชทานเป็นบ้านพระราชทานเพื่อให้
ครับ
คนเห็นต่างความคิดต่างเนี่ย
ครับ ครับ
ออกจากป่า
ครับ
มาพักอยู่ที่นี่
อ๋อ
เรากันออกมา
ครับครับ
กันมวลชนออกมาว่าใครเปลี่ยนใจ
ครับ ครับ ครับ
ก็ออกมาอยู่บ้านพระราชทาน
ครับ
ก็วันนั้นก็จะเป็นการส่งกำลังเข้าไป3เที่ยว ไปกัน2ลำไปส่งกำลังเพื่อไปช่วยก่อสร้างเพิ่มเติม
ครับ
บ้านพระราชทานเนี่ย
ครับ
ก็กำลัง
บ้านพระราชทานนี่อยู่ที่ไหนนะพี่
อยู่บ้านจ้องเวียงสะตำบลบ้านจ้องอำเภอเวียงสะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
โอเคครับ
พอเข้าไปส่งกำลังเที่ยวแรก
ครับ
ก็ถูกยิงแล้วตุ้มโจมตีเลย
ก็คือว่าเหตุการณ์ที่เรานำเครื่องเบลที่บอกว่าเครื่องใหม่เลยนะ
ครับ
เราไปส่งกำลังที่บ้านซ่องเวียงสะเนี่ยนะฮะเพื่อไปช่วยสร้างบ้านพระราชทานเนี่ยระหว่างที่ถูกยิงเนี่ยคือจังหวะไหนพี่กำลังจะลง
กำลังจะส่งกำลังลงไปที่บ้านพระราชทานเนี่ย
ก็คือกำลังจะ landing ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
เขาซุ่มโจมตียิงมา
ยิงข้างๆเขาขุดคูเลตไว้เลย
ความสูงประมาณเท่าไหร่ฮะเราอยู่ประมาณ
ความสูงมันเป็นสันเขาฮะน่าจะสักไม่เกิน
ไม่เกินพัน
พันฟุต ครับ
เขาซัดขึ้นมาเลยตุ๊ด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 อย่างนี้เลยฮะ
ยิงข้างๆยิงแนวยิงคือข้างๆเครื่องเราก็เลี้ยวหลบวันนั้นเราไปกัน2เครื่องเครื่องข้างบนก็ลงมา
โอ้โห ฮะ ฮะฮะ ครับ
สาด
อ๋อพอชุด
ชุดนี้ เครื่องนั้นก็ติดปืนแต่เครื่องผมไม่ได้ติดปืน
อ๋อ
เครื่องผมจะเป็นพระราชพาหนะของ หม่อมเจ้าวิภาวดีรังสิต
ลำแรกถูกยิงนะเป็นลำที่เรียกว่าขนเจ้าหน้าที่ขนคน
ครับ
แล้วพอโดนยิงปั๊บก็ฉีกออกลำด้านหลังที่ตามมาติดปืน
ติดปืนนะก็ลงไปช่วยยิง
สวนกลับตุ๊ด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 
ตอนนั้นก็นักบินก็มุ่งหน้ากลับหน่วยแล้ว
ครับ ครับ
ข้างหลังก็คุ้มกันมา
ครับมีใครได้รับบาดเจ็บอะไรไหมฮะตอนนั้น
เที่ยวนั้นไม่มีฮะเที่ยวนั้นไม่มีใครบาดเจ็บแต่ว่ามันเข้าจุดสำคัญของเครื่องบิน
ครับ เครื่องยนต์
มันเข้าเครื่องยนต์เข้าใบพัด
ครับ ครับ
ซึ่งสุ่มเสี่ยงแต่เราทำไงอ่ะ
ครับ
ถ้ามีทหารมาถามผมว่าเฮ้ย เครื่องวัดล้มนี่ทำไง ใช่ไหมฮะเครื่องวัดต่างๆนี่มันล้ม
ครับโอ้โห
เราก็ใหม่อ่ะ
<laughs>
เราก็ใหม่เราก็จ้องไอ้ความร้อนอย่างเดียวเฮ้ยความร้อนค่อยๆขึ้นเว้ย
ครับ นี่ที่คุยกันนี่คือบนอากาศถูกไหมฮะ
ทนอากาศ
เครื่องวัดล้มทำยังไงในขณะนั้นบินอยู่ใช่ไหมฮะ
คือตั้งใจว่ามันยังบินได้อยู่ไงแต่ตอนถูกยิงใหม่ๆเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็บอกกลับฐาน ที่ทุ่งสงมันอยู่ห่างทุ่งสงประมาณ ไม่เกิน20 นาทีฮะ
ครับ
ผมก็บอกว่าประคองไป
นักบินหันมาถามช่างก็คือถามพี่สนธยาว่า
ครับ
เอาแล้วครับเราโดนมาตรงนี้เนี่ยเกความร้อนไม่ทำงานทำยังไง
มันไม่ใช่ไม่ทำงานนะมันทำงานแต่มันขึ้นไปเรื่อยๆ
ต่อครับ โอ้โหสัญญาณไม่ดีนะพอมันความร้อนขึ้นเหมือนเราขับรถความร้อนขึ้นถูกไหมฮะ
ฮะ แล้วผมเป็นเตาตีเครื่องบินมีนักบิน2ช่าง 2แต่วันนั้นผมเป็นช่างเครื่องคนเดียวแล้วใหม่ด้วย
ครับ ครับ เอาละ
โอ้ยกูเอาลองของซะแล้วเนี่ย
เอาละ อ่าฮะฮะ
ผมก็บอกว่า ค่อยๆประคองบินไปก่อนครับแต่ถ้าความร้อนยันเกก็ต้องลงอะ
อืม
แต่เดี๋ยวแล้วแต่นักบินครับว่าตัดสินใจถ้ามันไม่ดีก็ลงเลยอันนี้ผมจะนั่งดูเครื่องวัดอ่านไปให้เรื่อยๆว่าตอนนี้มันขีดสุดหรือยัง
ครับ ครับ ตอนนั้นมันกี่โมงกี่ยามอยู่กลางป่าอย่างนั้นจะลงยังไงพี่
นักบินก็ แกเก่งฮะแกเก่งแกเก่ง ต้องยอมรับว่านักบินสมัยก่อนเนี่ยเก่งความสามารถครับนิ่ง
นิ่งมาก ครับนิ่งมาก
ที่ถูกยิงวันนี้ก็คือพันตำรวจเอกอภิรัตน์พิลึกนักบินพระที่นั่งเนี่ย
ครับ
ซึ่งท่านถวายงาน
ครับ
มาหม่อมเจ้าเนี่ย
ครับ
มายาวนานพอสมควรก็ ประคองเครื่องจนถึงหน่วยลงถึงพื้นก็ต้องดับเครื่องเลยเพราะมัน สุดๆละไปอีกสัก5 นาทีก็คงตกตายกันหมด
<laughs> ถึงทุ่งสงพอดี
ครับ
นะฮะโอ้โหโชคดี
ลงที่หน่วยได้ก็โอเค
ครับ
ก็ลงมาสำรวจก็6 นัด6 นัดเข้าเครื่องยนต์ถ้า2 นัด มันถึงความร้อนมันถึงเพิ่มไปเรื่อยๆ
ครับ
เพราะมันต้องผลิตกำลังให้บินได้อยู่เนี่ย
ครับ
มากขึ้นความร้อนก็เพิ่มขึ้นครับมันรั่ว
ครับ
ไหลโดนใบพัดใหญ่
ครับ
ครับแต่ก็ประคองมาได้รอดไปวันหนึ่ง
ครับ ครับ
ผู้การกองบินตำรวจคนนั้นชื่อพลตำรวจตรีสงครามลิปิสุนทร ก็มาบอกว่า ให้กลับมาเอาเครื่องไปใหม่ ก็นั่งรถไฟกลับไป
ครับกลับไปกรุงเทพ
กลับกรุงเทพมาเอาเครื่อง
โอ้โหครับ
เพื่อที่จะไปทดแทนเครื่องที่ถูกยิง
ครับ
ครับก็คราวนี้ผมก็ไม่อาสาละ ปรากฏนายบอกว่า เฮ้ มันมีใครไปนะ สุราษฎร์เนี่ย
ก็ไปก็ถูกยิง
ไอ้ผมก็ ไปครั้งแรกก็ถูกยิงแล้ว
เออเออ
นายก็บอกว่าไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวส่งรุ่นพี่แข็งๆไปช่วย
ครับครั้งแรกเราเกิดเหตุการณ์โดนยิงโดนซุ่มโจมตีเนี่ย พอครั้งนี้นายบอกสนธยาไปอีกสักรอบนึงหัวใจเราข้างในเป็นไงฮะ
ทีแรกผมก็ไม่รับปากนะแต่พอมานั่งคิดว่าเอ๊ะนายให้ไป
ครับ กลัวไหม
50-50
50-50นะ
ครับ
กังวลเล็กน้อย
กังวลว่าจะซ้ำซ้อนไหม
จะรอดไหม
แต่ใจหนึ่งก็
ฮะ
เอ๊ะไม่มีใครไปแล้วเราก็มีความรู้สึกที่แค้น
ครับ น่านักรบมันอย่างนี้
ใช่ไหม มันต้องให้ใจบ้างอะไรเงี้ย
ครับครับ
แล้วก็เลยไปชวนเพื่อนคนหนึ่งพันตำรวจเอกอุดมศักดิ์ชัยวัน
ตอนนั้นท่านก็เป็นช่างกัน
เป็นช่างเหมือนกันรุ่นเดียวกัน
ครับ ครับ
16คนรุ่นเดียวกัน
ครับครับ
ก็ชวนไป
ครับ
ให้นั่นก็ใหม่ๆเหมือนกันแต่กับความรู้เขาดีความรู้เรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไรดีเก่งมาก
ครับ แล้วเขาไปทันทีเลยไหมพี่เพราะรู้เนี่ยว่าคราวก่อนโดนมาแล้วนี่สนแล้วมาชวนกู
ก็ ฟิตๆเหมือนกัน
ยังหนุ่ม
เพื่อนรักแล้วก็ใกล้ชิดกันมาก
จิตใจห้าวหาญ
ครับใกล้ชิดกันก็ไปด้วยกัน
ครับผม ครับ
ขอนายบอกเราถูกมันยิงอย่างเดียวนะครับทำไมไม่ติดปืนให้ผมอะครับ
อ้าวโอ้โหครับ
ใช่ไหมฮะ เราก็มีความรู้สึกว่า
ครับ
เราสูญเสีย
ได้รับอนุญาตไหมฮะขอติดปืน
นายก็บอกเฮ้ยนี่มันเครื่องประทับนะ
นั่นน่ะสิ
ติดปืนมันจะไม่สวยงามอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ผมบอกว่าเราจะให้เขายิงอย่างเดียวเลย
อืม
ถ้าท่านประทับเนี่ยเราก็ปิดประตูบิน
ครับ
ปืนก็ห้อยไว้ข้างนอกยิงกันก็เปิดประตู ใช่ไหมฮะ
อ่ะ
เพราะปืนกลอากาศเนี่ยมันจะใส่ลูกพร้อมที่จะยิงได้แล้วก็เอาขัดไว้
ครับ ครับ ครับ
นอกเครื่อง
นอกเครื่อง
ครับก็คราวนี้ก็นายอนุญาต ก็เบิกเกาะเบิกเสื้อเกาะเบิกเกาะแผ่นเกาะอะไรไป
โอ้โหมีอะไรบ้างฮะเกราะแผ่นนี่คืออะไรฮะ
ฮะ เกาะแผ่นก็คือมันรองที่นั่ง
อ๋อลองที่นั่ง
ที่เรายืน
ครับ
แต่เก้าอี้นักบินเป็นเกาะอยู่แล้วเป็นเกาะทั้งตัวเลย
อ๋อครับครับ
ซึ่งเขามีที่บังที่อะไรเรียบร้อย
safety ในนั้น
safety อยู่นั่นแหละแต่ว่าช่างเนี่ยเก้าอี้โดยสารเนี่ยมันเป็นเก้าอี้ธรรมดา
ครับนะ ห้องโดยสาร ครับ
เราก็มันมีเกาะแผ่นสองแผ่น
ครับ
ลองนั่ง เหยียบตอนนั้นได้รับการช่วยเหลือมาจากยูซ่อม
ครับ
ครับ
เกราะตัวเกราะแผ่น
มันก็ป้องกันได้พอสมควร
ครับ พี่สนธยาครับแล้วด้วยความที่เราเนี่ยเราเรียนรู้เรื่องของการซ่อมเรื่องของ วิศวะอะไรต่างๆแต่เรื่องการยิงเนี่ยเราเป็นแล้วเหรอ
ไม่เป็น
<laughs> แต่มีปืน
ก็ลองกันสดๆก่อนเอาเครื่องไปลองกันสดๆว่ามันต้อง
เอ ออ้าวอ้าวอ้าว
บรรจุกระสุนอย่างนี้เรียงกระสุนให้เรียบให้เสมอกันเพื่อไม่ให้ยิงขัดอะไรเงี้ย
ครับ ครับครับ
ตอนนั้นเขาเรียก M30 ปืนกลอากาศจะมี2ชนิดแล้วมันจะมี M60 ไอเนี่ยเป็นโบราณ
ครับ
M30
อืม
เราอยากได้ M60 แต่มันไม่มี
ได้แค่30
ได้แค่30มันเป็นปืนที่ มุมยิงเนี่ยมันต้องนักบินต้องช่วย
อ๋อครับ
เพราะมันกด 90องศาอย่างนี้ไม่ได้แต่ M60 มันกดได้
ครับ อ๋อ โอเค
ครับปรากฏว่าไปเนี่ย
ครับ
บินจากกรุงเทพไปถึงที่เกิดเหตุที่ บ้านซ่องเวียงสาเนี่ย
ครับ
ให้ลองปืนสักหน่อยเว้ย
อ่า
ลองหัดยิงก่อน
ครับครับ
ผมนั่งปืนขวาผมจะชอบทางขวา
ครับ ครับถนัด
นักบินที่หนึ่งคอปเตอร์เนี่ยมันอยู่ทางขวาเขาเวลาเขาทำงานเนี่ยนักบินที่หนึ่งจะเป็นคนที่ บังคับเครื่องแล้ว นั่งขวา
ครับ
ก็ต้องเลี้ยวขวามันจะเห็นเป้า
ครับ ครับ
เราก็นั่งขวา
ครับ
พอไปถึงตรงนั้นก็มันเข้าที่เนี่ยมันเราบินลงใต้เนี่ยมันที่หมายเนี่ยมันจะอยู่ทางซ้ายเข้าไปม้วนยิงไอ้ตรงที่ผมถูกยิงครั้งแรกอะ
ครับ ครับ ก็คือที่เดิมที่เราถูกปะทะครั้งแรกนะที่ยิงเราเราก็ไปซัดกลับ
มันต้องให้นักบินช่วยถ้าเอาซ้ายเข้ากับปืนซ้ายก็ยิง
ครับ
ถ้าเอาขวาเข้าก็
ปืนขวายิง
ปืนขวายิงครับ
ก็ฝึกกันแบบคร่าวๆก่อน
ครับ
นะครับในเที่ยวนั้นแล้วไงต่อครับ
ทีแรกไม่มีคนนะฮะ
ครับ
พอสาดลงไปสักพักมันก็ออกมาจากป่า
แสดงว่าตรงนั้นน่ะพี่สนธยาครับเหมือนเป็นฐานเขาไหมที่เขายิงเราขึ้นมานะคือฐานเขาถูกไหม
เขาฝังตัวอยู่ในป่าตรงนั้นไงที่บ้านซ่องเนี่ยมันเป็นภูเขา
บริเวณนั้น อ๋อ ครับ
มีลำน้ำออกมามีอะไรออกมา
ครับเพราะนั้นพอชุดแรกเราใส่ไปตัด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 เขาก็สวนขึ้นมา
วันนั้นไม่ได้สวนนะเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งตัว
อ๋อวันนั้นไม่ได้สวน ครับครับ
แล้วก็ วันแรกที่ถูกยิงลำแรกเนี่ย
ครับ
หลังจากนั้นก็ทางฝ่ายทหารกองทัพภาคที่ 4ซึ่งตอนนั้นมี
ครับ
น่าจะเป็นพลโทหารลีลานนท์นะ
ครับ
ฮะ เป็นแม่ทัพอยู่ตรงนั้นก็ส่งกำลังเข้าไปกวาดล้างตอนหลังทหารเขาประกาศเป็นพื้นที่ปิดให้ถอนตัวออกมาซะ
ครับ
ถ้ายังอยู่เราจะปราบ
ครับ
เราจะยิง
อ๋อประกาศแล้ว
ประกาศวันที่เรามายิงเนี่ย ก็ไม่มีการต่อสู้แต่ว่ามีเห็นคนวิ่งบ้าง อยู่ในเรือบ้างอะไรเงี้ยเราก็ลองไป
ครับครับ ครับ
ก็ไปลองยิงอยู่
ครับ
ยิงสักพักนึงปืนซ้ายก็ติดปืนขวาก็ติดปืนพวกนี้มันเป็นปืนเก่าแล้วก็ ถ้าความร้อนสูงๆมันจะขัดลำเราก็ต้องพกคีมอันนึงไขควงอันนึง
อ๋อครับ ครับ ครับ
เพราะถ้าร้อนๆเปิดรังเพลิงเนี่ยมันอาจจะระเบิดได้
โอ้โห
แต่ถ้าเปิดแล้วมันสามารถแงะไอ้กระสุนที่
ครับ
ค้างอยู่ในลำกล้องเนี่ยออกได้แต่เครื่องมือต้องไม่ตกนะ
ครับ ครับ
ถ้าตกก็ตกไปเลย <laughs> ก็โงเงโงเงทำกันอยู่อย่างเงี้ย
หมายถึงเครื่องมือห้ามตกหล่นลงมาข้างล่างเพราะปืนนี่อยู่นอกถูกไหมฮะ
ใช่
นึกภาพนิดนึงนะที่พี่สนธยาเล่านะ
ครับ
ปืนนี่อยู่นอกลำตัวเครื่องบินนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกไป
ใช่
แก้ไขในการขัดลำกล้องเนี่ยทำข้างนอกนะ
ครับ
ลมตีหน้านะพับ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 นะท่านผู้ชม
ลมแรง
<laughs> ต้องลองคิดว่ามันไม่ใช่ ง่ายเหมือนในหนังนะนี่มันคือเรื่องจริงเนี่ยออกไปเนี่ยโอ้โหโผล่ไปได้แค่เห็นความสูงก็ผมว่าขาสั่นแล้วนะ
ครับ ครับ แต่เดี๋ยวนี้สบายฮะอย่างเครื่องใหม่ๆเนี่ยอย่างแบ็คฮอคเนี่ยเขานั่งเฉยๆเนี่ยปืนเขายิงสบายเลย
ครับ ไม่มีขัด
อยู่ในเครื่อง
ไม่มีขัด
ครับ ก็ปืนซ้ายก็ติดปืนขวาก็ติดบอกกลับ <laughs> ทุ่งสง พอกลับไปก็ แก้ไข
ครับ
ข้อบกพร่องต่างๆของปืนตอนนี้ก็มาทำความสะอาดปืนล้างไม่เป็นหรอกครับแบกไปให้ตชด.ล้างแล้วก็จัดแก๊ปให้
ครับ ครับ
จัดได้แก๊ปใหม่
ครับ
จัดให้มันลูกกระสุนผ่านได้เขาก็สนับสนุนเพราะเราตชด.กับกองบินตำรวจเนี่ยมันใกล้ชิดกันมาก
ครับ
ใกล้ชิดกันมาก
ครับครับ
ครับ วันนั้นน่าจะเป็นวันที่14 กุมภาพันธ์ 20นะ ที่เอาปืนไปลองกันนะหม่อมเจ้าวิภาวดีเสด็จ ที่ ทุ่งสงงานนี้นะ
ครับ
ท่านจะเสด็จวันที่ 14 15 แต่มาเสด็จมาประทับที่โรงปูนซีเมนต์ทุ่งสง
ครับ ครับ
ปูนซีเมนต์อยู่ห่างไปประมาณ5 กิโลท่านมาในนามของตัวแทนพระองค์คือในหลวงรัชกาลที่ 9ครับ
ครับ
ก็เท่ากับประทับอะ
ก็คือว่าเป็นผู้แทนพระองค์นะครับเอาละครับก่อนนี้คือก่อนจะเข้าเรื่องสำคัญถูกไหมฮะ
ตัวแทนประทับนะ ครับ ครับแล้วก็มีคำสั่งให้ไปรับองค์เจ้า หม่อมเจ้าวิภาวดีเนี่ย
ครับ
ที่ โรงปูนซีเมนต์
ครับ
ในวันที่16 กุมภาพันธ์ 20
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ